คนจีนเนี่ยเขาไม่ตัดหมี่เตี๊ยวกัน มึงแดกไปเลยนะ
ไม่รู้เว้ยอ่ะ
ปีนี้รับรองว่าใช้หนี้หมดแน่ ไม่มีอะไรจะมาพลิกชะตาหรือได้หรอก ยกเว้นอันเนี้ยแหละ ไอ้ยา ดวงพลิกเลย กลับตาลปัตรอย่างเงี้ย แล้วเรือว่าจะคว่ำไหมเนี่ย
เฮ้ย
ดูแลดีจังเลยนะ กูแกะเองก็ได้
อืม
ไม่ใช่เว้ย คนแก่เขาถือเรื่องกลับป่ามันจะหาว่าซวย ไม่ต้องรอก้างอย่างนี้ เอออาม่า แล้วที่อาม่าไปตรวจกับหมอมาล่าสุดเขาว่าไงบ้าง
หมอบอกอาม่าแข็งแรงดี ยังอยู่อีกยาว อาม่าอายุยืนแน่ๆแล้ว ยกเว้นวันนี้แหละ ซี่แงแกอ่ะ
โอ้ยไอ้โจ๊ก คนจีนเนี่ยเขาไม่ตัดหมี่เตี๊ยวกัน มึงแดกไปเลยนะ
ไม่รู้เว้ยอ่ะ อาม่าครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรือไม่รู้หรือไม่ผิด กินกินกิน